สวัสดีครับทุกคน เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วตอนที่ทอมเพิ่งได้จอ Apple Studio Display ตัวนี้มาใหม่ๆ ทอมได้ทำวิดีโอบอกทุกคนไว้ว่าด้วยสาเหตุอะไรทอมถึงตัดสินใจเลือกซื้อจอตัวนี้มา เพราะจริงๆแล้วถึงจะใช้ Mac ทอมก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้จอของ Apple ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างตามที่ทอมบอกไว้ในวิดีโอนั้นสุดท้ายก็เนี่ยแหละ ทอมก็คิดว่าจอตัวนี้มันลงตัวกับการใช้งานของทอมมากที่สุด จนตอนนี้ทอมก็ได้ใช้งานมันมาพักใหญ่ๆแล้ว ก็เลยอยากจะมาอัปเดตทุกคนนิดนึงว่าสิ่งที่ทอมคิดไว้ในตอนนั้นกับการใช้งานจริงเนี่ย มันก็เหมือนกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อดีหรือข้อเสีย เรื่องที่ทอมชอบเลยนะ ก็คือจากที่ทอมเคยใช้จอของ iMac ตัวเก่ามาเนี่ย จอตัวเนี้ยภาพมันก็คือเหมือนเดิมเลย ทอมไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย โอเค Peak Brightness อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่จอ HDR แท้ๆ ที่มี Local Dimming แล้วส่วนตัวเองทอมก็ไปดูหนังบนจอทีวีอยู่แล้ว ทอมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีผลกับการใช้งานของทอมเลย เพราะยังไงทอมก็ใช้มันที่ความสว่างเท่าๆเดิมอยู่ดี ตัวลำโพงตรงนี้ทอมโอเคมาก ทอมบอกได้เลยว่าในเวลาที่ทอมตัดต่อวิดีโอเนี่ย หลังจากที่ทอมปรับเสียงละเอียดละเอียดด้วยหูฟังแล้วทอมก็ใช้ลำโพงของมันเนี่ยแหละมอนิเตอร์เสียงทั้งงาน หรือจะเป็นเวลาที่ทอมดูวิดีโอ YouTube ต่างๆ ทอมก็ใช้มันมากกว่าที่ทอมคิดตอนแรกเยอะ ไมค์ตรงเนี้ยก็ดีเหมือนกัน ในเวลาที่ทอมใช้เข้าประชุม Zoom เนี่ย หรือแม้กระทั่งอัดเสียงเล่นกีตาร์ร้องเพลงขำๆ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีมาก ทอมรู้สึกว่ามันดีแล้วก็ compress เสียงน้อยกว่าไมค์ของ iMac ตัวเก่าพอสมควร ถ้าจะมีอะไรที่ทอมต้องบอกว่าถึงจะรู้อยู่แล้ว แต่ก็ทำใจลำบากที่จะใช้จริงๆ ก็คือกล้องเว็บแคมของมันเนี่ยแหละครับ คือรู้ไงตั้งแต่ตอนซื้อแล้วว่ามันไม่ดี แล้วถึงมันจะมีอัปเดตออกมาที่ทอมคิดว่าปรับปรุงเรื่องบั๊กต่างๆ รวมถึงคุณภาพภาพขึ้นมาพอสมควรเนี่ย ทอมก็ยังคิดว่ามันแย่อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องอัปเกรดสักที มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพที่ได้จากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ ดีกว่าเดิมเยอะเลย ต้องบอกก่อนเลยครับว่าวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นวิดีโอที่ทอมจะพูดถึง Continuity Camera ที่ Apple มีมาให้ใช้ใน macOS กับ iOS เวอร์ชันใหม่ ถ้าใครสนใจฟีเจอร์เนี้ยพงเคยทำวิดีโอไว้แล้วอย่างละเอียด แต่คือทอมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจครับ ขี้เกียจแม้กระทั่งกับการเอามือถือขึ้นมาตั้งข้างๆจอทุกครั้งที่จะต้องใช้งาน ยังไม่รวมถึงอุปกรณ์บางอย่างที่ทอมใช้ที่ไม่รู้เป็นอะไรอัปเดตช้าจนกว่าทอมจะไป macOS เวอร์ชันใหม่ได้ก็คือแบบอย่างน้อยๆ 4-5 เดือน สุดท้ายทอมก็คิดว่าการใช้เว็บแคมเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับทอมที่สุดแล้ว แล้วหลังจากที่หาข้อมูลอยู่นานพอสมควรทอมก็ลงตัวกับ Elgato Facecam เนี่ยแหละ Elgato Facecam อย่างแรกเลยสำหรับคนที่อยากจะได้เว็บแคมตัวเล็กๆที่มีไมค์มาให้ด้วย มองข้ามตัวนี้ไปได้เลยครับ เพราะมันใหญ่มากและไม่มีไมค์ในตัวด้วย แต่ถ้าจะพูดถึงคุณภาพภาพที่ได้เนี่ยสำหรับทอมเองมันเป็นเว็บแคมที่ให้ภาพดีที่สุดที่ทอมเคยใช้ แล้วถ้าทอมจะข้ามจากตรงนี้ไปทอมก็คงไปกล้องใหญ่แล้วก็ต่อกับ Elgato Cam Link เอาดีกว่า สเปค ทอมคิดว่าคงจะหาดูละเอียดละเอียดได้ไม่ยาก ยังไงเดี๋ยวทอมใส่ไว้ให้ในวิดีโอ description ด้วย แต่จุดเด่นของมันก็คือเลนส์ระยะเทียบเท่า 24 มิลลิเมตรที่ทำจากกระจกทั้งหมด ให้ความกว้างของมุมมอง 82 องศาที่ทอมคิดว่าเพียงพอสำหรับทั้งคนที่นั่งไกลหรือใกล้กับจอ และด้วยความไวที่ f 2.4 มันก็ใช้งานในที่แสงน้อยได้ดีพอสมควร Auto Focus ไม่มี แต่ทอมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะถึงแม้จะมีหลาย ๆ ตัวก็ไม่ได้จะทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นการที่ Elgato Facecam มันสามารถโฟกัสทุกอย่างในระยะ 30 ถึง 120 เซนติเมตรได้เนี่ย คือโอเคละ ตัวขาตั้งจะแยกมากับตัวกล้องนะครับ แล้วการเชื่อมต่อเข้าด้วยกันก็ใช้เป็น thread แบบ1ส่วน4นิ้วที่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเอาไปใช้กับขาตั้งกล้องตัวอื่นได้ง่าย ๆ ขาหนีบจอเนี่ยทอมลองใช้ทอมไม่มีปัญหาเลยนะทอมว่ามันก็แข็งแรงดีแล้วถึงทอมจะใช้วางไว้บนพวก screen bar อีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็ตั้งได้ อาจจะกลัวหล่นบ้างนิดนึงก็เวลาที่เราสวม privacy cap ที่มีแถมมาให้เข้าไปเนี่ยแหละครับ แต่ส่วนตัวทอมไม่ได้ใช้ ตอนนี้เราเข้าไปดูในแอปของ Elgato Facecam ที่ชื่อว่า Camera Hub กันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาดูตัวแอป Camera Hub ที่ใช้ควบคุมกล้อง Elgato Facecam นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอป แล้วก็เมื่อกี้ทอมเข้าไปกด Restore Factory Default เอาไว้ให้เหมือนกับเวลาที่เราเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าตัว LED status ได้ด้วยว่าจะให้เปิดเฉพาะเวลา streaming ปิดตลอดเวลาหรือเปิดตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงมาดูด้านล่างตรงนี้ตรง Preview Format เราก็จะเห็นความละเอียดแล้วก็ค่า frame rate ที่กล้องถ่ายได้นะครับ ก็จะสูงสุดที่ 1080p 60 fps แล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ กล้องตัวนี้ไม่มี 4K ก็สำหรับทอมทอมว่าไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวทอมใช้อยู่ที่ 1080p 30 fps เพราะทอมคิดว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก Zoom Mode หรือ Field of View นะครับ เราสามารถที่จะปรับ Field of View เข้าไปได้ แต่ว่ามันก็เป็นการปรับแบบดิจิตอลเนาะ ก็คือเป็นการ crop ภาพเข้าไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเรา crop เข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะเห็นพวก grain ต่างๆ มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถัดลงมาก็เป็นการปรับเกี่ยวกับภาพต่างๆนะ เราสามารถเลือก contrast ได้ เราสามารถเลือก saturation ของสีได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ sharpness ได้ sharpness เนี่ยมีให้เลือกอยู่ที่ทั้งหมด 0 ถึง 4 นะครับ ตัวกล้องจะตั้งค่ามาที่ 2 ซึ่งก็โอเคที่สุดนะ ก็ดูโอเคที่สุด ตัว contrast เมื่อกี้อยู่ที่ 40ไหมโอเค saturation อยู่ที่ 50 นะครับ ลงมาตรงนี้เป็นค่า exposure คือเวลาที่เราปรับ automatic ไว้เนี่ย มันก็ดีนะ ตรงที่มันก็จะปรับตามที่ มันจับได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพอจะมีความรู้ในเรื่องพวกนี้นิดหน่อยเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับมันแบบ manual ได้นะครับ สำหรับทอมทอมก็จะตั้ง shutter speed ไว้อยู่ที่ 2 เท่าของ frame rate นะครับ ก็คือ1/60 ตรงนี้เนาะแล้วก็ดัน ISO ขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ โอเค จริงๆแล้วห้องที่ทอมอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างมืดก็คือมันมีแค่แสงจากบนเพดานนะ ถ้าเกิดว่าเราจะปรับแบบเนี้ยก็จะต้องดัน ISO ขึ้นไปสูงหน่อย ทำไมเราต้องตั้ง shutter speed ไว้ที่1/60 ก็คือการตั้งค่า shutter speed เนี่ยครับมันจะมีเหมือนกับว่าเป็น กฎ <laughs> ไม่เชิงกฎหรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งค่า shutter speed อยู่ที่ 2 เท่าของ frame rate เนี่ย มันจะทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆของเราเนี่ย มันดูมี motion blur ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราปรับไปที่ auto ก่อน ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะปรับ white balance ได้ด้วย นี่ก็เลือกไปครับ ถ้าเกิดว่า ห้องเรามันมีไฟที่เป็นสีส้มๆหน่อย แต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นสีส้มมากเกินเนี่ย เราก็จะสามารถมาปรับตรงนี้เพื่อ compensate ได้นะครับ ส่วนใหญ่ white balance เนี่ยของทอมตั้งไว้เป็น auto มากกว่านะครับ ถัดลงมาก็จะมีในเรื่องการ process ภาพต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีระบบ noise reduction ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วทอมไม่ใช้ คือพวก noise ต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูว่าหายไปนะ แต่ทอมว่าความ มันมีความแบบว่ามันมีความ เกลี่ยเกลี่ยมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าแบบพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับก็จะหายไปด้วย ตรงนี้ก็จะมี anti flicker อยู่นะครับ 60 Hz หรือ 50 Hz ก็เลือกได้นะครับ แต่จริงๆแล้วไฟที่ทอมใช้ในห้องเนี่ยมันไม่ได้มี flicker อะไรอยู่แล้ว ทอมจะปิดเอาไว้ก็ได้ ส่วนหนึ่งที่ทอมอยากจะให้ย้อนกลับมาดูนิดนึงก็คือ ทอมชอบกล้องตัวนี้ตรงที่ทอมมีความรู้สึกว่ามันสามารถที่จะ interact กับไฟที่เราใช้งานได้ดีมากนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ทอมใช้แต่ไฟข้างบนใช่ไหมบนห้อง แต่ถ้าเกิดว่าทอมเปิด ไฟ key light ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าตัวหน้าเราเนี่ยมันสว่างขึ้นมาแบบชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องเว็บแคมส่วนใหญ่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันก็จะแบบปรับจนมันเกลี่ยไปหมดถึงจะเปิดหรือจะปิดก็จะดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วพอเวลาที่เรามี key light อยู่ในห้องแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราสามารถเข้าไปตั้งค่า exposure แบบ manual ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะปรับ ISO เนี่ยให้มันลงมาได้อีกพอสมควร แล้วแต่ key light ที่เรามีนะครับ เดี๋ยวเราเร่งแสงไฟขึ้นอีก แล้วเราปรับ ISO ลงอีก เนี่ยมันก็สามารถที่จะ คือตอนแรกที่ทอมลองออกมาใช้เนี่ย ทอมพูดตรงเลยว่า <laughs> เออ มันเป็นภาพจากเว็บแคมที่ดีที่สุดในชีวิตที่ทอมเคยใช้มาจริงๆ คือทอมก็ไม่เคยใช้เว็บแคมมาทุกตัวนะ แต่ว่าเท่าที่ทอมเคยลองใช้มาเนี่ย กับการที่มันปรับค่าต่างๆ ได้อย่างเงี้ย ทอมชอบจริง เดี๋ยวทอมลองปิดไฟให้ดูด้วย นี่นะครับ อันนี้ก็ปิดไฟห้องแล้วก็ใช้ key light อย่างเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดัน ISO สูงขึ้นหน่อยสิ แล้วก็ เดี๋ยวปรับ key light ลงนะครับ คือมันสามารถดีไซน์ภาพออกมาได้สวยดีเลยนะ คือแบบมีเงา มีอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยก็ประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วหลังจากที่เราตั้งค่าต่างๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกด save ตรงนี้ไว้ได้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาแบบตั้งค่าใหม่ทุกครั้งที่ต่ออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เลือกได้ว่าจะกลับภาพหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ก็เลือก ตัว จุดตัดอย่างนี้ให้เราใช้เฟรมภาพได้ด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอย่างทอมใช้กับ Mac เนี่ย ทอมสามารถที่จะเข้าไปใน Video Effect แล้วก็ เลือกตัว Portrait Mode เพื่อจะใช้กับตัวแอป แล้วก็มันก็สามารถที่จะไปโชว์ในแอปอื่นๆได้ด้วย แต่ว่าสำหรับ Center Stage เนี่ยถึงจะมีให้กดแต่ว่า มันไม่ตามนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ กับการอัปเกรดกล้องเว็บแคมของทอม ตัว Elgato Facecam เท่าที่ทอมลองหาดูมีราคาอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 แล้วแต่ร้าน ถ้าใครคิดว่าการใช้งานของตัวเองเป็นอะไรที่คล้ายๆกับทอมเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทอมแนะนำเลย หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมทอมไม่เห็นมีการรีวิวเกี่ยวกับการเอาไปใช้ livestream เลยก็บอกได้เลยครับว่าเพราะทอมไม่ได้ livestream ยังไงเดี๋ยวทอมใส่ลิงก์ที่น่าสนใจไว้ให้ดูด้านล่างด้วยละกัน ส่วนตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ทอมกับพงษ์ด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ